สัประยุทธ์ทะลุฟ้าปณิธานแรงกล้าแห่งทวีปมัชฉิม ตอนที่ 108 เซียวเหยียนซาบซึ้งในรักแท้แห่งบิดาของถังเจิ้นยินดีช่วยถังหัวเอ๋ออย่างสุดความสามารถขณะที่โอสถโพอัคนีใกล้จะสำเร็จพลังวิญญาณของปรมาจารย์ห้วนถูกใช้ไปจนหมดไม่อาจทำต่อได้เซียวเหยียนขออาสายามวิกฤตหลอมปรุงโอสถโพอัคนีเพียงลำพังเพื่อตอบแทนบุญคุณเซียวเหยียนถังเจิ้นรับปากจะให้เซียวเหยียนได้รับพลังอัคคีสวรรค์3ชั้นนินซึ่งทำให้เหล่าผู้อาวุโสหุบเขาเปลวอัคคีต่างพากันคัดค้านและเพื่อให้ได้การสืบทอดพลังอัคคีสวรรค์3ชั้นนินฉบับสมบูรณ์เซียวเหยียนเข้าสู้กับผู้อาวุโสอูเฉินอย่างเด็ดเดี่ยว หากยังไม่เก็บคืนสถานการณ์ย่ำแย่นี้เกรงว่าหุบเขาเปลวอัคคีได้ถูกสิ่งนี้ทำลายจนพินาศแน่ เก็บ นี่มัน เซียวเหยียนถึงกับสำแดงอานุภาพของไฟวิเศษได้ถึงขั้นนี้ หุบเขาเปลวอัคคีของข้าควบคุมเพลิงวิสุทธิ์ข้ามังกรมานานหลายปียังไม่เคยทำถึงขั้นนี้ได้ เด็กคนนี้ไม่ธรรมดาเลยจริงๆครบ10กระบวนท่าแล้วอูเฉินท่านแพ้แล้ว ตามข้อตกลง จะได้รับสิทธิ์ถ่ายทอดพลังอัคคีสวรรค์3ชั้นนินยินดีด้วยเซียวเหยียน
การได้เป็นพันธมิตรกับภาคีเหยียนเป็นเกียรติของสำนักราชสีห์ยิ่งนักพะยะค่ะพวกเราจะถ่ายทอดข้อเสนอของราชินีแก่เจ้าสำนักอย่างแน่นอน
ไม่มีเรื่องอื่นแล้ววันนี้ก็พอเท่านี้เถอะ
ผู้น้อยขอตัวลาพะยะค่ะ
คนของสำนักราชสีห์รับมือได้ยากยิ่งนักพี่ใหญ่ พวกท่านมีความอดทนสูงจริงๆข้าเกือบลงมือไปแล้ว
แม้ภายนอกสำนักราชสีห์จะดูยอมจำนนแต่เกรงว่าจะแอบซ่อนเจตนาร้ายไว้ภายหน้าต้องเพิ่มความระวังให้มาก
ความคิดของข้าเหมือนกับท่านการระวังผู้อื่นไม่ควรขาด
จากนี้ข้าจะกักตนระยะหนึ่งช่วงนี้ต้องลำบากท่านทั้งสองแล้ว
ราชินีวางใจเถอะ
พี่ใหญ่จดหมายที่เสี่ยวเหยียนจือส่งมาเมื่อวานพูดว่ายังไงบ้างคล้ายจะยังมีจดหมายและโอสถแยกเฉพาะของราชินีเหมยตู้ซ่ามาด้วย
เขาบอกว่าได้ออกเดินทางไปดินแดนโอสถแล้ว ให้พวกเราไม่ต้องห่วง เขายังขอบคุณที่พวกเราช่วยดูแลภาคีเหยียนให้ โดยเฉพาะราชินีเหมยตู้ซา
ชัยลิน ปฏิบัติภารกิจลุล่วง ข้าปรุงโอสถวิญญาณสวรรค์ภาษาโลหิตสำเร็จแล้วหวังว่าจะเป็นดังที่ข้าปรารถนา ให้ท่านหลุดพ้นจากวิกฤตร่างกาย ให้ภาคีเหยียนฝากฝังไว้กับท่าน เชื่อว่าจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกที่สุดที่ข้าเคยทำมา ข้าดึงดันจะทำตามอำเภอใจ กลับต้องเดือดร้อนให้เจ้ามาปกป้องภาคีเหยียน ความรู้สึกผิดนี้ไม่อาจบอกกับท่านต่อหน้าได้ อาจเพราะอาลัย อาจเพราะตั้งตารอ อาจเพราะดื้อดึง หลังจากนี้ข้าจะมุ่งหน้าไปทวีปมัดฉิน ที่นั่นมีภารกิจเร่งด่วนให้ข้าต้องไปทำหวังว่าข้า จะยังมีชีวิตถึงวันที่พวกเราได้พบกันอีกครั้ง ดูแลตัวเองด้วย
นี่เป็นครั้งแรกที่เห็นผลึกแก้วถ่ายทอดทักษะยุทธเปล่งแสงเจิดจ้าเช่นนี้แม้พลังอัคคีสวรรค์สามชั้นนินจะเป็นวิชาลับของเผ่าเราแต่ว่ากลับเหมือนถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเขาโดยเฉพาะ
หัวเอ๋อ
เอ๊ะ
เจ้ารู้ประวัติของพลังอัคคีสวรรค์สามชั้นนินหรือไม่
บรรพชนอาวุโสเฟินเหยียนของหุบเขาเปลวอัคคีเป็นผู้สร้างขึ้นมาไม่ใช่เหรอเจ้าคะ
ในปีนั้นบนมหาพิภพปราณยุทธเคยมีผู้แกร่งกล้า5ท่านที่อีกก้าวเดียวก็จะก้าวสู่ขั้นเจ้าจักรวาลยุทธและบรรพชนอาวุโสเฟินเหยียนของพวกเราก็เป็นหนึ่งในผู้แกร่งกล้าทั้ง5ท่านยังมีอีก3ท่านที่มีสายเลือดเจ้าจักรวาลยุทธโดยแบ่งออกเป็นเผ่าโบราณเผ่าหุนหอคอยโอสถที่มีอิทธิพลกว้างใหญ่และลึกล้ำสำหรับท่านสุดท้าย ก็คือทายาทของสายเลือดเจ้าจักรวาลยุทธเซียวเสวียนแห่งเผ่าเซียว ในฐานะที่เขาเป็นสหายรักของบรรพชนอาวุโสเฟินเหยียนเขาได้สร้างเคล็ดวิชาลับขั้นสูงอย่างพลังอัคคีสวรรค์สามชั้นนินขึ้น
ที่แท้พลังอัคคีสวรรค์สามชั้นนินของพวกเราหุบเขาเปลวอัคคีถูกสร้างขึ้นโดยทายาทของสายเลือดเจ้าจักรวาลยุทธท่านนี้เซียวเหยียนก็แซ่เซียว หรือจะมีความเกี่ยวข้องกับผู้อาวุโสเซียวเสวียนเจ้าคะ
คงจะไม่บังเอิญเช่นนั้นกระมัง
ขอบคุณประมุขถังที่มอบให้โดยเต็มใจ วันนี้เซียวเหยียนต้องจากไปแล้ว หากภายหน้ามีอะไรให้ช่วย เรียกข้าได้ทันทีขอรับ
ฮะ จะรีบไปแล้วเหรอ
ข้าต้องไปหาสหายร่วมเดินทางที่คลาดกันไปก่อนหน้านี้อีก
มีเรื่องหนึ่งที่ข้าต้องเตือนเจ้าเอาไว้ แม้พลังอัคคีสวรรค์สามชั้นนินจะเพิ่มพลังแข็งแกร่งให้เจ้าได้ในเวลาอันสั้น แต่พลังที่ได้รับก็มุทะลุรุนแรง อย่าบังคับต้องเพิ่มความระมัดระวังให้มาก สุดท้ายจงจำให้ดีว่าห้ามสืบทอดพลังอัคคีสวรรค์สามชั้นนินให้คนนอก
ประมุขถังวางใจเซียวเหยียนจะเก็บเป็นความลับ ขอตัวลา
หากภายหน้ามีวาสนาคงได้พบกันอีก
ระวังนะ คนของหุบเขาทานน้ำแข็งนี้คงไม่เลิกราง่ายๆสินหลานเจ้ารีบไปซะ
แต่ว่าเขาจะทิ้งท่านพี่เสี่ยวอีเซียนไว้คนเดียวไม่ได้
วางใจเถอะข้ารับมือได้เพราะข้าจัดการพวกเขาแล้วข้าจะไปหาเจ้าแน่
เอ๊ะจริงสิแม้ข้าจะช่วยท่านไม่ได้แต่ข้ากลับไปเรียกกำลังเสริมได้ท่านพี่เสี่ยวอีเซียนระวังด้วยนะจะต้องรอข้ากลับมาเท่านั้น
ตระกูลเย่เหรอ ชื่อเต็มของซินหลานก็คือเย่ซินหลานอย่างนั้นเหรอ
นางเป็นคนของตระกูลเย่ดินแดนโอสถ
นี่เซียวเหยียนเจ้าไม่รู้สินะว่าตระกูลเย่ก็
เอามือเจ้าออกไป
โอ้ย
สถานการณ์ของตระกูลเย่ตอนนี้ไม่ดีเท่าไหร่ ดินแดนโอสถมีคนดีคนชั่วปะปนมีเพียง5ตระกูลใหญ่ถึงจะมีความสัมพันธ์กับหอคอยโอสถได้ ตระกูลเย่ก็คือหนึ่งในตระกูลที่เข้าไปนั่งเก้าอี้ผู้อาวุโสหอคอยโอสถได้ ทว่าเซียวเหยียนยินดีจะอยู่ที่นี่มาเป็นครอบครัวเดียวกับพวกเราด้วยพรสวรรค์ของเจ้าจะต้องนำพาพวกเราตระกูลหลิวยิ่งใหญ่ได้แน่นอน
เฟยเอ๋ออย่าทำเป็นเล่น
<laughs> ถ้าโดนตบอีกครั้งได้ขายหน้าไม่เหลือนะ <laughs> เฮ้ยนี่
เจ้ารนหาที่ตายเหรอ
หลิวฉิง เวลาก็ล่วงเลยมามากแล้วข้าต้องรีบเดินทางไปยังดินแดนโอสถ
นี่เดี๋ยวใจเย็นก่อนนะก็
บังอาจล้อเลียนข้าเหรอ
เตรียมรูหนอนไว้ให้เจ้าเรียบร้อยแล้ว
พอแล้วพอแล้วแซวนิดเดียวทำไมของขึ้นขนาดนี้เนี่ย
หากพบปัญหาใดก็รีบกลับมาเมืองเทียนหวง
เฮ้ย
แม้พลังตระกูลหลิวจะไม่แข็งแกร่งก็จะปกป้องเจ้าสุดความสามารถ
อยู่ก็โดนตัดสิ
ขอบใจนะหลิวฉิง
<laughs> แบลแบลแบลแก้ให้ก็จับข้าไม่ได้หรอกนะ
ดูแลตัวเองด้วย
อย่าให้จับได้นะ
ไล่ต่อสิ <laughs> นี่ เซียวเหยียนพาข้าไปด้วยสิ
เซียวเหยียน เจ้าจะไปแล้วเหรอ
ช่วยขวางนางไว้หน่อยไว้ข้าค่อยอธิบายให้ฟัง
อย่าเพิ่งไปสิ
นี่
หลีกไปนะ
โอ้ย
หัวจะปวด
ข้ายังพูดไม่จบเลยเซียวเหยียน เจ้าอย่าเพิ่งไปสิ
นี่จะโทษข้าไม่ได้นะ เฮ้ย ปล่อยข้านะ
พระเจ้านั่นแหละ
ไม่เช่นนั้นข้าจะไม่เกรงใจเจ้าแล้วนะ โอ้ย
มีพี่ชายข้าอยู่ดูสิว่าเจ้าจะทำอะไรข้าได้
ไม่จับประ ข้าสำนึกผิดแล้ว บอกนะ
จ้า จ้า
อากาศดีนะวันนี้
อ้าว
ใช่
มาแล้วเหรอ
บ้านล้างจาน
จ้า
หุบเขาธารน้ำแข็งค้นหานารีพิษมหาภัยเต็มกำลังหากใครมีเบาะแสจะได้รับรางวัลอย่างงาม ก่อนหน้านี้ถูกกลุ่มอิทธิพลไม่น้อยร่วมมือกันเข่นฆ่าก็คือสตรีนางนี้ได้ยินว่านางก็คือกายพิษมหาภัยในตำนาน
งั้น
ทำไมทำอย่างนั้นล่ะ
ไม่ทราบว่าเมืองเย่ของตระกูลเย่อยู่ที่ทางไหน
ไม่ทำลายแล้วล่ะ
มุ่งหน้าตรงไปสิ่งปลูกสร้างสูงที่สุดของเมืองเย่ก็คือตระกูลเย่
สินหลานเรื่องนี้จะทำตามใจเจ้าไม่ได้
ข้าไม่มีทางแต่งงานกับชาวตันบัดซบนั่นเด็ดขาดความทะเยอทะยานของตระกูลเฉาชั่วช้านั่นหมายจะกลืนกินตระกูลแย่ของเรามานานแล้วที่เร่งด่วนตอนนี้ขอผู้อาวุโสอนุญาตให้สินหลานพาคนไปช่วยท่านพี่เสี่ยวอีเซียนด้วยเจ้าค่ะ มีเรื่องอะไรรอข้ากลับมาค่อยอธิบายให้ฟังได้หรือไม่
เย่ชง เหลวไหลหากได้แต่งงานเกี่ยวดองกับตระกูลเฉาจะทำให้ตระกูลเย่หลุดพ้นวิกฤตถูกตัดออกจากห้าตระกูลใหญ่ได้ ในตอนนี้การแต่งงานถึงจะเป็นสิ่งสำคัญที่สุดความเป็นตายของคนอื่นเกี่ยวอะไรกับเจ้าด้วยล่ะ
คนอื่นเหรอ หากไม่มีท่านพี่เสี่ยวอีเซียนสินหลานคงตายไปนานแล้ว
นี่
เดิมคิดว่า พวกท่านคือคนในครอบครัวที่รักข้าที่สุด คิดไม่ถึงในสายตาพวกท่าน ข้าจะเป็นเพียงเครื่องมือแต่งงานก็เท่านั้นเอง
บังอาจ ตระกูลเย่ย่อมต้องรู้จักสำนึกบุญคุณคนอยู่แล้ว ทุกอย่างรอให้จัดการเรื่องแต่งงานเสร็จสิ้นซะก่อนแล้วค่อยคุยกัน
ข้าไม่มีทางแต่งงานกับชาวตันเด็ดขาด ข้าจะคิดหาวิธีเอง
หรือว่าเจ้าจะพึ่งพาอัจฉริยะของสำนักเจียหนานที่เจ้าเคยพูดถึงนั่นล่ะ เจ้าก็อย่าประเมินเขาสูงเกินไป บางทีเขาอาจจะช่วยสหายของเจ้าได้แต่วิกฤตของพวกเราตระกูลเย่ไม่ใช่หมาแมวที่ไหนก็จะมาแก้ปัญหานี้ได้ วันนี้ เจ้าอย่าคิดจะไปไหนทั้งนั้น
หมาแมวก็ไม่สนใจจะช่วยตระกูลเย่ของท่านเช่นกัน
พี่เซียวเหยียน
ผู้อาวุโสใหญ่
พี่เซียวเหยียน
สิหลานเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ท่านพี่เสี่ยวอีเซียนนาง
พาข้าไปหานาง
เจ้าเป็นใครกันถึงกล้ามาบุกรุกตระกูลเย่
ผู้น้อยเซียวเหยียนเป็นศิษย์พี่ของซินหลาน ครั้งนี้ด้วยมีเรื่องสำคัญซินหลานต้องไปกับข้าสักครั้ง
พ่อหนุ่มสินหลานยังต้องแต่งงานจะให้เอาตัวไปได้ยังไง
ข้าไม่อยากแต่งงาน
ซินหลานเป็นศิษย์น้องของข้าเรื่องที่นางไม่ยินดี ต่อให้เป็นตระกูลเย่ก็จะบังคับไม่ได้
สามหาว กล้ามาบังอาจที่ตระกูลเย่ วันนี้ ข้านี่แหละที่จะสั่งสอนแทนผู้ใหญ่ตระกูลเจ้าให้เอง อะไรนะ
สำหรับการสั่งสอนนั้นท่านยังไม่มีคุณสมบัติพอ เยอะ
ผู้อาวุโสสี่เป็นถึงปรมาจารย์ยุทธหนึ่งดาวเวลาไม่ถึง1 ปี พี่เซียวเหยียนถึงกับแข็งแกร่งถึงขั้นนี้แล้ว
เจ้าก็คืออัจฉริยะที่สินหลานกล่าวถึงกระมัง เจ้าบุกรุกตระกูลเย่ของข้ายังทำร้ายเพื่ออาวุโสตระกูลของเราอีกแม้บัดนี้ตระกูลเย่จะตกต่ำแต่จะไม่ยอมให้ใครมารังแกล่าลานเช่นนี้ได้
เมื่อครู่หาใช้ข้าลงมือก่อนไม่ หากท่านจะสืบสาวเอาความ ผู้น้อยไม่มีเวลาน้อมสนอง
พ่อหนุ่มอย่าเพิ่งไป
หุ่นเงาเหรอ
สภาพ
ไม่อาจเสียเวลากับพวกท่านได้อีก ครั้งหน้าจะไม่ใช่บาดเจ็บเล็กน้อยแค่นี้นะ
อ๋อ ผู้อาวุโสใหญ่
ช่างเถอะ ให้พวกเขาไป บางทีนี่คือชะตากรรมของตระกูลเย่กระมัง
ตัวอย่างตอนต่อไป